เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kin SD นะครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันกับตัวละครใหม่ที่มีชื่อว่าเสือสังพร้อมกับฮาคิสังเกตของเขานะครับเนี่ยๆจะทำให้ดู มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าฮาคิสังเกตเป็นยังไงนะครับ ก็นี่จะเป็นเผ่านะที่ผมสุ่มได้นะครับมาดูกัน ฟึบหลบกันอ่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นปะ <laughs> อย่างเท่ซึ่งฮาคิสังเกตที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้นี้นะครับมันค่อนข้างที่จะอยู่ได้นานนะครับนานมากนะครับ น่าจะประมาณสัก เกือบเกือบประมาณสิบวินะครับสิบวิยี่สิบวิประมาณนี้นะไม่แน่ใจเหมือนกันนะไม่ได้ดับ <laughs> ก็โอเคฮะภารกิจวันนี้ของเรานะครับก็ตามหามูซันนะฮะแล้วก็ไป ทำ quest เก็บดอก ดอกไม้สีฟ้าแมงมุมลิลลี่นะประมาณนี้น่าจะชื่อประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะเราจะตามหามูซันกันก่อนเลยนะครับซึ่งจุดที่เกิดเนี่ยจะมีอยู่เก้าจุดด้วยกันนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้อัปเดตยังนะที่แต่ที่ดูข้อมูลมาที่แบบไป research หามาเนี่ยมีอยู่เก้าจุดนะครับ ซึ่งเก้าจุดนั้นเนี่ยก็จะอยู่เมืองแรกเนี่ยจะมีอยู่สามจุดนะครับจะเป็นจุดนี้เลยเดี๋ยวตามมาเลยนะครับ จุดแรกนะครับจะอยู่แถวๆนี้นะทำไมฟ้ามันสลัวอย่างนี้วะเนี่ย จุดแรกจะอยู่แถวๆนี้นะครับเดี๋ยวเราหาจุดที่สองกันก่อน ตอนนี้มันพระพระอาทิตย์ใกล้ตกนะครับเดี๋ยวรอพระอาทิตย์ตกดีกว่าก่อนนะครับมูซันมันถึงจะเกิดนะครับโอเคผมก็ตอนนี้น่าจะมืดได้ที่แล้วนะพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาตามหามูซันกันเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยไอดีเนี่ยผมได้ทำการสร้างเป็น เขาโครงหน้าคล้ายๆกับเสือดำนะครับในหนังขุนพันธ์นะ ไม่จริงๆไม่ได้ตั้งใจตั้ง <laughs> ทำแบบนี้นะแต่ว่า คือผมสร้างเสร็จแล้วเนี่ยผมเพิ่งมาคิดได้เอ้ามันเหมือนกับเสือสังเลยนี่หว่าอะไรประมาณนี้ไม่ใช่เสือสังดิเสือดำเสือดำเออ โอเคฮะจุดแรกไม่มีนะครับจุดที่สองก็ไปกันเลยฮะ จุดที่สองเนี่ยจะอยู่ตรงหน้าผาทางขึ้นไปไอ จุดอิเซนอิสึนะตรงนี้น่าจะเห็นบ่อยกันบ่อยนะครับตรงนี้ อ่าจำไม่ได้น่าจะอยู่แถวๆนี้หรือเปล่านะครับน่าจะอยู่แถวๆนี้ประมาณนี้นะครับ อ่าตรงนี้ไม่มีน่าจะอยู่แถวๆนี้นะ นี่แหละแถวๆนี้แหละนะครับไม่ก็ข้างล่างนี้นะครับ จุดที่สามนะครับจะเป็น ตรงนี้นะครับตรงบ้านหลังนี้ อ่ะ จุดที่สามจะอยู่แถวๆนี้นะครับแล้วก็ขึ้นปีนภูเขาไปตรงนี้นะครับปีนขึ้นมาอ่ะ ปีนขึ้นมาแล้วเนี่ยจะอยู่แถวๆตรงนี้นะจะอยู่ตรงนี้เลย เอ้ยไม่ใช่ดิจะอยู่ข้างบนจะอยู่ข้างบนอีกหนึ่งรอบลืมลืมลืมโทษทีโทษที โอเคฮะ มุซันจะอยู่แถวๆนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้อ่าตรงนี้จะอยู่แถวๆนี้นะครับถ้าไม่มีก็ก็ไม่มีฮะโอเค ไปจุดต่อไปเลยฮะ จุดต่อไปเนี่ยนะครับจะอยู่ตรงถ้ำอ่าถ้ำตรงนี้นะครับจะอยู่ตรงใกล้ๆกับจุด อ่าดึงหินของทันจิโร่นะครับอยู่ตรงนี้นะจริงๆอ่ะมันจะมีนะมันอาจ มีโอกาส drop ตรงนี้นะครับแต่ว่ารอบนี้มันยังไม่มานะครับก็เดินหาไปเรื่อยๆเลยฮะ ทางนี้เนี่ยน่าจะมีอีกประมาณ สามจุดสี่ จุดนะครับถ้าจำไม่ผิดนะต้องบอกก่อนเลยนะว่าผมอาจจะจำไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าก็พอจำได้นิดหน่อยนะฮะ อ่ะ ตรงหมู่บ้านนี้ก็จะมีอยู่หนึ่งจุด น่าจะประมาณนั้น น่าจะมีหนึ่งจุดนะ ถ้าข้อมูลผมผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะ ผมก็ไปสืบสายจากคนอื่นเข้ามาเหมือนกันนะครับ แล้วก็จำไม่ได้หมดทุกจุดด้วยนะ โอเคครับ พยายามอ้อมหลีกเลี่ยงตัวนี้นะ เสียเวลาสู้กับมันมันไม่ได้อะไรนะครับ ฟึบปุ๊บ อ่ะ จะอยู่แถวๆนี้นะ จะอยู่ท้ายหมู่บ้านเลย จะยืนอยู่แถวๆนี้เลยนะครับ อ่า ไม่มีนะ ไม่มี โอเค ไม่เป็นไร จุดต่อไปเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ อ่า เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปเลยแล้วกันครับ โอเคครับ จุดต่อมาเนี่ยจะอยู่ที่หมู่บ้านผีเสื้อนะครับ วาร์ปมาก็ได้นะครับ ก็ตรงนี้เลยนะครับ จะยืนอยู่ตรงนี้ อ่า ตรงนั้นจะยืนอยู่ตรงนี้นะ มันจะยืนอยู่ตรงข้างๆอันนี้เลยนะครับ มูซันนะครับ เนี่ยจะยืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้มันไม่มีนะครับ ก็ไปจุดต่อไป จุดต่อไปเนี่ยนะครับ จะอยู่แถวๆนี้เลยนะครับ จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้มันไม่มีนะ ตรงนี้นะ จะอยู่แถวๆประมาณนี้นะครับ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย ช่วยด้วยครับพี่ พี่ ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับพี่ ช่วยด้วย โอเคฮะ น่าจะรอดแล้ว จุดต่อไปเนี่ยนะครับ จะอยู่แถวๆ เดินตรงมานี่เลยนะครับ เดินตรงตามมาเลยนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าอยู่ทางไหนนะครับ โอเคครับผม ก็จุดต่อไปเนี่ยจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้ อ่ะ นี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงหินตรงนี้นะ ถ้าไม่มีก็เดินต่อมาอีกนะฮะ มันจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่นะครับ จะอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่นะครับ ตรงโคนต้นไม้เลย ไม่ใช่ตรงโคนเนี่ย มันจะมีฐานนะ ต้นไม้ใหญ่ อ่า ตรงนั้น ต้นไม้ใหญ่ตรงนั้นนะ นี่นะครับ จุดต่อมาจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะยืนอยู่ตรงนี้เลยนะ ตรงโคนต้นไม้นะครับ ตอนนี้ แต่ตอนนี้ไม่มีนะครับ หรือมีปะ มันไม่เห็นนะครับ อ่า โอเค ไม่น่ามีนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันเลยฮะ จุดต่อไปเนี่ยจะอยู่แถวๆหมู่บ้าน ตรงมันจะเป็นบ้านนะครับ เป็นบ้านของเนซึโกะ เอ้ย ไม่ใช่ของ ของ เอ่อ เจ้าสำนักนะครับ บ้านเจ้าสำนัก แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าอยู่ทางไหน ไม่รู้ว่าทางนี้หรือเปล่านะครับ อ่า ไม่น่าใช่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราเดินหาไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะครับ โอเคผม <laughs> ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการหาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มุซัน โอ้โห วิ่งหาแบบย้ายเซิร์ฟประมาณ สี่ห้า เซิร์ฟนะครับ ผมวิ่งหาทั้งสิบจุดที่มันออก ออกกาศออก ทุย ที่มันมีโอกาสมานะ ผมแบบวิ่งหาตั้งนานแบบไม่มาเลยนะครับ โอเคฮะ รับคงรับ quest เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปหาดอกไม้กันนะครับผมก็ดอกไม้เนี่ยจะอยู่ที่ ผมไม่รู้ที่ drop ของมันนะดอกไม้ ก็ต้องหาเดินหาเอานะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินหาไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับผม โอเคผมเดี๋ยวเราไปที่หมู่บ้านแรกกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปอ่าเอาไอ้ตัวเนี้ยตัวหมอนะครับ เราจะเอาเอาตัวหมอมาให้มันก่อน ให้มุซันก่อน เดี๋ยวมันจะหมดเวลานะครับ เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะสว่างก่อน ถ้ามันสว่างแล้วเนี่ยเราจะหมดโอกาสได้เลยนะครับ มันก็ เพราะมันไม่รู้ว่ามัน drop มันเราจะเอาอันนี้ไปให้มุซันยังไงไง ไอตัวไอหมอนะครับ ก็เลยต้องจำใจต้องเอาไปให้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาหาดอกไม้ทีหลังนะครับผม เขียหมอก็จะอยู่ตรงนี้นะ ใกล้ๆนะ แล้วก็กด ถ้าเป็นมือถือก็กดอุ้มนะ ถ้าเป็นในคอมก็กด H เพื่อเป็นการอุ้มนะครับ โอเคผมก็พอมาถึงจุดแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวเราเดินเอาไปให้มุซันก่อนเลย แล้วก็เดี๋ยวเราไปเก็บดอกไม้กันต่อนะครับ อ่ะเรียบร้อย ก็รอแป๊บนึง อ่ะเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปหาดอกไม้กันเลยฮะ ก็ตอนนี้เนี่ยก็เก็บได้สี่ดอกแล้วนะครับ แต่ว่า จริงๆอ่ะผมถ่ายคลิปเริ่มเปิดคลิปไปตั้งแต่สี่ทุ่มกว่านะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ แปดโมง ห้าสิบสี่นาทีนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเช้าเลย อันนี้นะคือหาหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปย้อนที่หมู่บ้านแรกแล้วก็เดินมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็หมู่บ้านแรกเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสามจุดหรือเปล่านะ น่าจะมีอยู่ประมาณสามจุดสี่จุดนั่นแหละ เท่าที่รู้นะ ก็จะมีอยู่ตรงนู้นนะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน แล้วก็ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็มีแล้วก็ข้างบนนั่น เจอแล้วไอ้เหี้ย หาแม่งทั้งวันเลย หูย จริงๆนะมันมันเริ่มมาหาเห็นช่วงตอนเช้าๆเนี่ยผมเริ่มมาหาเห็นละอีกอีกสามดอกนะครับ ตอนนี้เนี่ยได้เลือดมาละ นี่มึงหายากๆนี่มึงไม่ drop ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะประเด็นนะ โอกาส drop มึงห้าสิบห้าสิบนะ เรามาดูกันว่าผมจะได้เป็นอสูรหรือเปล่านะฮะ แดก หมา ไอ้เหี้ยมุซันมึงโกหกกู ไม่ได้เป็นเลย อ่ะหาใหม่ฮะไม่เป็นไร เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เจอแล้วฮะโอ้โหดอกสุดท้ายหามานานแสนนาน เฮ้ย นี่ อันนี้จะเป็นรอบที่ที่สามแล้วนะครับที่ผมกินยาเข้าไปนะ มันยังไม่ออกเลยนะสามรอบที่ผ่านมาเนี่ยเอ้ยสองรอบที่ผ่านมาเนี่ยมาเฮ้ย เฮ้ย ได้แดกสักทีชิบหาย มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าดอกนี้เนี่ยเราจะได้เป็นอสูรหรือไม่นะฮะเตรียมตัวเฮพร้อมกันนะ ปิดไฟก่อนเพราะผีอสูรไม่ชอบไฟนะ แดกเข้าไป เฮ้ย ต่อฮะหาต่อโอเคครับผมก็ ตอนนี้เนี่ยหานานนานค่อนข้างนานมากเลยนะครับก็เจอแล้วนะ ส่วนมากเนี่ยมันจะอยู่ที่อ่าเลือกสุดท้ายจะอยู่ตรงที่มันคัดเลือกนักล่าอสูรนะครับ อ่ะเรียบร้อย มาเดี๋ยวเรามาลองกินกันนะครับเฮ้ย อ๋อเนี่ยมันจะมีโอกาส drop แบบนี้ด้วยนะครับโอเคฮะเดี๋ยวเรามาชิมดูว่ามันจะแซ่บหรือเปล่านะครับ ถอดหน้ากากนิดนึงเฮ้ยเห็นชมหน้าหน่อยเว้ยมา มา สวย เฮ้ยเฮ้ย ติดแล้ว เหี้ย กว่าจะติดให้กู อ่าอันนี้โอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มพลังปีศาจกันนะครับผมไม่รู้นะว่าจะได้ของตัวอะไรนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ดู นะครับเดี๋ยวถ้าน้องมาเดี๋ยวค่อยถามน้องมันนะครับโอเคฮะเดี๋ยวเราเดินไปสุ่มที่ถ้ำ ถ้ำเก็บเลเวลเลเวลสิบห้านะ งงไหม ที่เลเวลสิบห้าไปฟาร์มนะครับเอ้ยเลเวลสิบไปฟาร์มถึงเลเวลยี่สิบอ่ะนะครับจะอยู่ตรงนี้เลยตามมาเลยนะ โอเคฮะตรงนี้ฮะอ่า เหมือนจะเป็นการสุ่มพลังนะตรงนี้ผมอันนี้ผมอ่านเอานะผมไม่รู้นะไม่มีใครสอนผมเลยนะ อ่ะตรงนี้นะครับ ก็สุ่มไปเลยฮะ โอเคครับผมก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เป็นอสูรแบบเต็มคาราเบลแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเราถอดหน้ากากกันก่อนแล้วกัน อ่ะนี่นะฮะหน้าตาผมเพิ่งไปแต่งมาใหม่นะครับหน้าตาจะเป็นแบบใหม่แล้วก็มีเขาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู skill กันนะผมได้ของ Ripper นะไม่รู้ว่าเป็นของใครในหนังนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดู skill พร้อมๆกันนะเผื่อท่านผู้ชมรู้นะ skill blink ก็เป็นการ blink นะครับไม่ใช่ตีลังกาจะปกติจะเป็นตีลังกานะครับอันนี้จะเป็น blink นะ อ่ะจะเป็นประมาณนี้ ฟุบฟุบอย่างนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวเรารอแล้วให้มันเกิดนะครับ รู้สึกว่าการต่อสู้จะเร็วขึ้นหรือเปล่าหรือว่าคิดไปเองวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวรอดูสักครู่นะตอนนี้มีคนมาตีด้วยนะครับ เฮ้อเฮ้อ อ่ะโอเคฮะเดี๋ยวเรามาดู skill กันฮะ เดี๋ยวเรา skill อ้อย ปึ๊บฟึบประมาณนี้นะครับ skill ประมาณนี้อ่า skill แม่งอย่างโก้เลยวะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเก็บทำ quest ครับโอ้โห ดูแลโอ้ไอ้เหี้ยนี่เอาไปคนเดียวเลย ทะลึ่งบ้องอะฮะ เนี่ยนะครับ skill ประมาณนี้นะครับถ้าใครรู้ว่าเป็นของใครก็คอมเมนต์ได้นะเดี๋ยวเราเก็บ mastery กันแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า skill จะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคครับผมก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ฟาร์ม mastery ของ พวก skill เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งปุ่มนิดนึง อ่าโอเคฮะ ก็ตอนนี้นะผมได้ทำการฟาร์ม mastery มาจนถึงเกือบครบแล้วนะครับ เหลือไม่กี่อันนะครับ ก็มารีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าคลิปมันค่อนข้างทำนานมากนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารีวิวคร่าวๆแล้วกัน skill สุดท้ายก็ skill เวลสามสิบห้าเนี่ยก็เดี๋ยวขอไม่รีวิวแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาสาม skill หลักแล้วกันพอดีรีบปิดคลิปเพราะเดี๋ยวจะได้ไปตัดต่อแล้วก็ลงให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมโอเค skill แรกเนี่ยจะเป็นประมาณว่าเนี่ยนะครับประมาณนี้เลยนะครับผม skill ที่สองเนี่ยเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับนี่จะเป็นการ warp แล้วเราแต่ว่าตัวเราจะหายตัวนะครับ แล้วก็วิ่งไปตรงนั้นตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เหมือนจะวิ่งเร็วขึ้นนิดนึงนะครับผมประมาณนั้น แต่ว่าจะทำอะไรเขาไม่ได้นะ เหมือนหายตัวไปตรงนั้นตรงนี้เหมือนเอาไว้หนีหรือว่าเอาไว้ combo อะไรประมาณนี้นะครับ skill สุดท้าย skill C นะครับจะเป็นการโยนไปประมาณนี้นะค่อนข้างแรงนะครับ อันนี้แรงมากนะครับ ดูดิโคตรแรงนะครับ ส่วนการกินอันนี้น่ะต้องบอกเลยนะว่าไม่รู้เหี้ยอะไรเลยนะครับ ไม่รู้ว่ากินไปเพื่ออะไรนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ถ่ายมาประมาณสองวันแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ let's go.